สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ พบกับโจแจนพระเครื่อง อี พี ที่สิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้พระบ้านๆมาให้พี่ๆได้แบ่งปันกันนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับ ก็วันนี้ได้ภาพมาหนึ่งชุด ให้พี่ได้แบ่งปันนะครับ มาดูพระองค์แรกกันเลยนะครับ พระองค์แรกนะครับ นี่ครับบ้านๆเลยนะครับ เป็นพระผงหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ ที่ระลึกอายุครบ เจ็ดสิบหก ปีนะครับ อยู่ในกล่องอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเกษมปี สามสิบ นะครับ สุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับ นี่ครับพระไม่ได้เคยได้แกะเลยครับ อยู่ยังไงอย่างนั้นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เดิมๆเลยนะครับ กล่องเดิมๆครับ พระไม่เคยได้แกะครับ ดูเทปกาวในการแปะไว้นะครับ เก่ามากครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ อยู่ในกล่องนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับผม ปีสามสิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับผม นี่ครับ เป็นรูปถ่ายกระจกหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ หลังพระประจำวันครับ นี่ครับ เลี่ยมเก่ามากครับ เลี่ยมวินเทจ น่าจะมีอายุครับ นี่ครับผม รูปถ่ายกระจก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลังพระประจำวันนะครับ เอาสามร้อยบาทครับผมองค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงิน ปีสองพันห้าร้อยสิบห้า เลขสองครับ นี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือด้านหน้าครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมาก ไกลเดิมๆครับ นี่ครับ เอาสามร้อยบาทครับผม จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จ นี่ครับ วัดคลองด่านครับผม ข้างหลังเป็นหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน สมเด็จองค์นี้สร้างราวๆน่าจะเป็น ปีหนึ่งสองครับ นี่ครับ สมเด็จเสาห้าวัดคลองด่าน ปีหนึ่งสองนะครับพระดีปีลึกครับ นี่ครับ เลี่ยมเก่ามาเลยครับเลี่ยมชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับบ้านๆเลยนะครับ พระ ก็ แบ่งปันที่ เอาสามร้อยบาทครับผม ต่อไปนะครับ นี่ครับผม เป็นพระสมเด็จเนื้อว่านครับ อันนี้ไม่รู้ที่จริงๆนะครับบ้านๆเลยครับ พระองค์นี้จะมีเกศาด้วยนะครับนี่ครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อว่านนะครับ ว่านเก่ามากนะครับ นี่ครับผม มีเกศาโผล่มาด้วยนะครับ นี่ครับ ดูครับความแห้งงอนะครับ ข้างหลังน่าจะมียันครับ นี่ครับยันลางๆครับ ยันลางๆให้เห็น ภาพนี้เป็นเนื้อว่านนะครับมีความหดตัวครับบิดบิดงองอนะครับเบี้ยวๆเลย นี่ครับมีเกศาอยู่เส้นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับโผล่มานี่ครับนี่คือเกศาของ ไม่รู้พระเกจิท่านใดนะครับนี่ครับ เป็นพระสมเด็จ เนื้อว่านนะครับ นี่ความหดตัวบิดตัวงอตัว มียันด้วยครับข้างหลังเอาสี่ร้อยบาทครับนี่ครับสมเด็จเนื้อว่านนี้นะครับแบ่งปันครับผม พี่ๆใดรู้ที่ก็ไม่ควรพลาดนะครับสี่ร้อยบาทครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นพระแก้วมรกต อ่าเข้าพิธี ยี่สิบห้าศตวรรษครับนี่ครับ นี่ครับผม พระแก้วมรกตสวยสมบูรณ์ครับ ใต้ฐานนะครับ นี่ครับจะเป็นแก้วครับ พระแก้วมรกตนะครับยี่สิบห้าศตวรรษ นี่ครับ สวยเดิมๆนะครับผม เอาสี่ร้อยบาทครับ นี่ครับพระแก้วมรกตยี่สิบห้าศตวรรษ องค์ต่อไปนะครับ เป็น นี่ครับ นี่ครับผม เป็นพระสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับปีหนึ่งสอง เสาห้าปีหนึ่งสองครับผม นี่พระ ผิวบ้านๆเลยครับ ดูนะครับ คราบฝุ่นคราบเหนอะคราบแป้ง โห เอานี้ บ้านๆจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับผม นี่ครับ เสาห้าปีหนึ่งสองครับผม นี่ครับ พระสิบทัศหลวงพ่อเงินครับสวยเดิมๆนี่ครับ เอาหกร้อยบาทครับผมแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปัน นี่ครับ พระดูง่ายครับผม องค์ต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นสมเด็จปกโพเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่ามากเลยครับ นี่ครับสมเด็จปกโพเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยครับ นี่ครับผม สวยครับองค์นี้ นี่ครับ เนื้อเก่ามาก เอา ห้าร้อยบาทครับผม ต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ น่าจะเป็นวัดควรวิเศษ นี่ครับผม พิมพ์เหมือนวัดควรวิเศษเลยครับปีศูนย์หกครับผม ครับเนื้อหาเก่าแห้งแก๊กเลยครับ นี่ครับ นี่ข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นฟองน้ำฟองอากาศของการเลี่ยมมานะครับ แต่ยังเห็นได้ว่าเนื้อว่านมีความแห้งครับ นี่ครับใบหน้าท่าน นี่นะครับหลวงปู่ทวดครับผมเนื้อว่านวัดควรครับ เอา ห้าร้อยบาทครับผม ต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับ กุวัดขวางครับผม นี่ครับ กุวัดขวางนะครับใต้ฐานนะครับ จะมีรอยช่อครับ นี่ครับด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนื้อหาเก่าครับผม หลวงพ่อเงินกุวัดขวางครับ เอาสี่ร้อยบาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับผม พระองค์นี้อยู่ในกรอบนี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับ นี่ครับ เหรียญหล่อนะครับข้างจะมีประกบ นี่ครับ ด้านหลังจะมียันครับ นี่ครับ ใต้ฐานจะเป็นเดือยครับ ผ้าองค์นี้เจ้าของเดิมเข้าไปชุบทองไว้ครับผม นี่ครับ ชุบทองแบบ สวยงามครับแต่ยังเห็นร่องรอยตะเข็บอยู่นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับ นี่ครับผม เจ้าของชุบทองไว้นะครับ นี่เห็นตะเข็บอยู่นะครับ เป็นเหรียญหล่อครับประกบ นี่ครับชุบทอง นี่คือยันครับเอาสี่ร้อยบาทครับผม นี่ใส่กล่องไว้นี้เลยนะครับ สี่ร้อยบาท องค์ต่อไปนะครับผม นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ เนื้อหาเก่าครับ พิมพ์นิยมครับผม นี่ครับเนื้อหา นี่ครับ ด้านหน้า นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อหาเก่าครับ นี่ครับผม ใต้ฐานครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อหาเก่าเอา สามร้อยบาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ สมเด็จปกโพ นี่ครับ มีเกศาอยู่หนึ่งเส้นนะครับ นี่ครับ เกศาหนึ่งเส้นนะครับ สมเด็จปกโพ สมเด็จปกโพงนี้นะครับเนี่ยมีฟอร์มนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับนี่ครับปกโพครับ เนื้อหาเก่ามากมีเกศาอยู่หนึ่งเส้นนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับผม ออกตัวไปนะครับนี่ครับ เป็นชินราชวัดท่ามะปางครับเนื้อชินนะครับผม นี่ครับ เนื้อชินเก่าเลยครับ ชินราชวัดท่ามะปางครับหลังลายผ้าครับ นี่ครับ หลังลายผ้า ครับผม ชินราชวัดท่ามะปางหลังลายผ้าเอาสี่ร้อยบาทครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่มีสององค์นะครับผม ชินราช ครึ่งซีกครับผม นี่ครับ มีอยู่สององค์นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหน้าครับ ใต้ฐานครับผม นี่ครับมีอยู่สององค์นะครับชินราช ครึ่งซีกครับผม เหรียญหล่อครับ หล่อโบราณ นี่นะครับ จะเอาคู่หรือแยกเหรียญก็ได้นะครับผมเอาเหรียญละสามร้อยห้าสิบครับผม เลือกได้ครับ ถ้าคู่คู่เจ็ดร้อยครับผม ถ้าเหรียญเหรียญละสามร้อยห้าสิบนะครับ ชินราชครึ่งซีกนะครับผม ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่าครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าครับ นี่ครับหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่า เนื้อผงครับ เอาสามร้อยบาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ เจดีโยนะครับเนื้อหาเก่าๆด้านข้างนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีโยนะครับปีกกว้างนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์แปลกครับแต่เนื้อหานี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับมวลสาร นี่รอยปูไตครับ นี่ครับมวลสาร เนื้อหาจัดจ้านมากครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างครับดูนะครับ เนื้อหาขององค์พระด้านข้างนะครับ จัดจ้านมาก สมเด็จ เจดีโยนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นพิมพ์แปลกนะครับเอาห้าร้อยบาทครับผม องค์ต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นพระปิดตาครับเนื้อกะลาครับ นี่ครับเนื้อกะลาเนื้อผงครับผงคุกลัก นี่ครับเนื้อหาเก่ามากครับ นี่ครับด้านหลัง เนื้อละเอียดเลยนะครับ นี่ครับพระปิดตาเนื้อผงกะลาครับ นี่ครับ ใต้ฐานนะครับ นี่คือด้านหลังครับด้านข้าง นี่ครับ พระปิดตาเนื้อผงกะลาเอาห้าร้อยบาทครับผม เนื้อหาเก่า องค์นะครับนี่ครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ครับผมดูน่าจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์บางขุนพรหมนะครับ นี่ครับด้านข้างครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านข้างตัดตรงครับ นี่ด้านหน้าครับ จะให้ดูเนื้อนะครับ นี่ครับเนื้อหาสุดๆเลยครับ นี่ครับ ด้านข้างครับ นี่ครับตัวตัดด้านข้างครับผม นี่คือด้านข้างครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง เนื้อหนึกนุ่มมากเลยครับ นี่ครับ สมเด็จ น่าจะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับผม สมเด็จองค์นี้ เนื้อหาเก่ามากครับ นะครับ เนื้อหา นี่นะครับ สมเด็จพิมพ์บางขุนพรหมนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับ นี่ครับ ด้านข้างครับ เนื้ออมเขียวสวยเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับผม นี่คือเหรียญหล่อหลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับ เนื้อหาเก่ามากบ้านๆเลยนะครับ พระ นี่ครับ ดูผิวด้วยครับ ผิวบ้านๆเลยครับ นี่ครับผม ด้านข้างครับ เนื้ออมเขียวสวยมากครับ นี่นะครับ เหรียญชินราช เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับผม ก็องค์สุดท้ายครับวันนี้ นี่ครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศทะลุซุ้มครับ นี่ครับ พระเนื้อหามวลสารครับ ดูนะครับ มวลสารจัดจ้านมากครับ นี่เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ด้านข้างด้านขอบขอบผ่าหวายนะครับ หนาครับ นี่ครับ นี่เม็ดแดงครับผม นี่ครับ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังเกศทะลุซุ้มนะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ เป็นธรรมชาติมากครับ นี่ครับผม คือด้านข้างครับ สวยงามครับข้างนี้เนื้อจัดจ้านมาก นี่ครับ ดูเนื้อด้านหลังนะครับ นี่ครับ เม็ดดำ เม็ดแดง โอ้โห องค์นี้สุดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เม็ดดำ เม็ดแดง นี่เม็ดขาวครับ นี่ด้านข้างครับ นี่นี่เม็ดดำ เม็ดแดงครับ นี่ครับผม นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังเกศทะลุซุ้มครับ เนื้อจัดจ้านนะครับ องค์นี้ขอราคาหน่อยนึงนะครับ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับผม จัดจ้านมากครับ แปดร้อยห้าสิบบาทครับผม ก็วันนี้ก็ หมดแล้วครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ให้โทรมาสอบถามหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ได้พระบ้านๆมาก็จะมาแบ่งปันพี่ๆ อีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ